สวัสดีครับ My Machine Channel นะครับผม PMC ครับ วันนี้เราก็ มาถอด กระบอกกันนะครับผมเนี่ยขึ้นอยู่นะครับ นี่ก็ทำเครื่องมือพิเศษเรียบร้อยนะครับผมจากคลิปที่แล้วที่ตัดทำกันอยู่นะครับเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ จะเข้าล็อกนี่พอดีนะครับผมเนี่ย นี่ก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ฝาล็อกนะครับถอดออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอชัก ชักกระบอกออกมานะครับผม แล้วก็จะเห็นซีลแล้วนะครับ เนี่ยครับผมทำอย่างดีเลยนะครับเครื่องมือพิเศษผม เครื่องตอกนะครับ มาซ่อม ก็จะประมาณนี้ครับผมโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำงานก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีโชคดีครับ